สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะดิฉันจะมาพูดเกี่ยวกับน้ำกัญชงกัญชาที่โชว์อยู่ด้านบนสไลด์นี้เลยค่ะ น้ำกัญชงกัญชานะคะ หรือว่าใบกัญชงกัญชานะคะ ได้พ้นจากบัญชียาเสพติด โดยเหตุผลที่ได้รับการปลดล็อกเนื่องจากว่าสรรพคุณของกัญชาให้ประโยชน์อย่างมากมาย และอนาคตจะทำให้เกิดการเอื้อประโยชน์ในทางการแพทย์ ให้นำไปศึกษาถึงสรรพคุณของกัญชาในการรักษาอาการเจ็บป่วยเพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยให้ดีขึ้นต่อไปค่ะ กัญชานะคะมีชื่อวิทยาศาสตร์เรียกว่า Cannabis sativa เป็นพืชล้มลุก มีใบเป็นแฉก ห้าถึงแปด แฉก ลำต้นสูง สามถึงห้า เมตร ค่ะ และยังช่วยลดผลข้างเคียงหรือฤทธิ์ที่ช่วยลดอาการอักเสบ ลดการชักเกร็งช่วยให้สงบผ่อนคลาย และมีคุณสมบัติยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์เนื้องอกจากหลายชนิดในการค่ะ ดังนั้นดิฉันก็เลยนำน้ำกัญชงกัญชามานำเสนอให้ทุกคนได้ฟังในวันนี้ค่ะ เพราะว่าทุกคนเคยเป็นไหมคะ เวลาเราเครียดจากการเรียนหรือการทำงาน เราก็ต้องหาเครื่องดื่มที่ทำให้คุณผ่อนคลาย และทำให้คุณทำงานได้เสร็จไปอย่างราบรื่น ทำให้คุณอารมณ์ดีขึ้น และยังทำให้คุณมีประโยชน์ในร่างกายในการได้รับสารหรือวิตามินต่างๆค่ะ อย่างเช่นวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง ได้โปรตีน ได้น้ำมันจากใบพืชต่างๆนะคะ แต่คำเตือนนะคะ อย่าดื่มน้ำเยอะเกินไปค่ะ เดี๋ยวจะทำให้คุณมีผลเสียต่อร่างกาย และทำให้คุณกลายเป็นคนติดกัญชาได้เลยนะคะ ค่ะ น้ำกัญชงกัญชานะคะ ค่ะ มีทั้งผลดีและผลเสียที่แตกต่างกันออกไปค่ะ เราดื่มน้ำกัญชาดื่มได้ แต่อย่าให้มันเผลอมาดื่มเรานะคะ วันนี้นะคะ น้ำกัญชงกัญชาขอนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ